นี่ของนักร้อง อ่ะมาดูกันนะคะ มาอีกแล้ว ของเล่นใหม่อาจารย์นกแก้วมีทุกวันนะคะ จริงๆอ่ะอาจารย์มีถึงบอกว่าอาจารย์มีอะไรทำงานเยอะมาก แต่นี่เป็นคลิปแรกที่ไลฟ์สด ก็คืออ่ะจะให้เทคนิคไปนะ กดหัวใจรัวๆมาก่อนเร็วใครจะสักตายภายใน10 นาที
ข้าพเจ้ากำลังจะ
ใครอยากสักตาภายใน10 นาทีเอามาจะไปไหน
กดหัวใจ
ใครอยากสักตาภายใน10 นาทีเอาตรงนั้นมีนะ อาจารย์จะสอนเทคนิคง่ายๆนี่
อัดวิดีโอจนไม่มีพื้นที่
เข็มนะคะ แบรนด์นี้นะคะ จะคม แบรนด์นี้จะคมนะคะ ตัดขาเข็ม ตัดออกให้มันสั้นๆ ให้ถึงดำๆนี่นะ ตรงปอกดำๆเทคนิค
ขอโทษค่ะ ปิดเสียงสิปิดเสียง
อ่ะพี่แสนไปก่อนนะคะ ทีนี้พอตัดขาออกปุ๊บเนี่ยเอามาใส่ตรงนี้นะคะ มันจะมี ด้ามมีดเต้าเพี้ยน ด้ามมีดเต้าเพี้ยน ไม่ใช่ว่าจะเอามาใส่ตรงที่มันเป็นสี่เหลี่ยมแฉกๆนะไปหยิบตรงสี่เหลี่ยมมาหน่อยสี่เหลี่ยมแฉกๆเมื่อกี้มันจะเป็นตรงนี้กลมๆกลมๆมันไอตัวที่เป็นคิตตันอะคิตตันหยิบติดคิตตันมา ด้ามคิตตันมา จากคิตตันไหมเออนั่นแหละมา เนี่ยด้ามตัวนี้เอาด้ามตัวนี้ ด้ามคิตตันตัวนี้เนี่ย200 บาทจะบอกเลยนะคะ มันใช้งานได้เยอะมาก หัวมันจะเป็นแบบนี้นี่ มันจะเป็นกลมๆตรงกลาง ส่วนข้างนี้มันจะเป็นอะไรคะเป็นเหลี่ยมๆเดี๋ยวเปิดให้ดู จะงงว่าเออใช้ คนถามเรื่องถ้าพอไลฟ์สดปุ๊บมันจะมีคำถามมาดึงออกหน่อยดิ ดึงมีดออกหน่อยอ่ะ หัวด้านหนึ่งมันจะเป็นใบมีดกลมๆ หัวอีกคือมันจะใส่ตรงนี้เข้าไปได้กลมๆไอ้คนไอ้สิ่งที่ใช้นี่คือใช้กับเครื่องมาตรฐานนั่นแหละ ไม่ต้องใช้มาตรฐานใช้เลยคะอันนี้มันจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เห็นไหมคะมันจะมีหัวสองหัว หัวสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยยัดเข้าไปก็ไม่อยู่นะ แต่มันจะมีที่ล็อกก็คือเป็นหัวกลมๆเลย ตัวนี้จะกลมนะ ตรงนี้จะกลายเป็นเหลี่ยมๆมันจะมีสองหัวอีนี่คือใช้ประโยชน์ได้ดีมาก อีด้ามนี่ชอบมาก200เองคือชอบมาก ข้างเนี้ยใส่ใบมีดทั่วๆไป ข้างเนี้ยใส่ ตัวเข็มสัก อันนี้อาจารย์ adapt เอาไม่ต้องไปซื้อของเกาหลีที่แพงๆตัวเนี้ยแต่ตัวเข็มมันอ่ะใช้ยี่ห้อดีๆหน่อยนะ ถ้าเป็นยี่ห้อนี้จะดีบอกก่อน นี่อาจารย์ไม่ได้ขายนะเพราะที่อื่นเขาก็มีขายเหมือนกัน แต่อาจารย์ใช้มาหลายแบรนด์ถ้าแบรนด์นี้รู้สึกว่าคมเข็มคมแล้วไม่เป็นสนิม เป็นสแตนเลสบางอันเนี่ยสนิมเคลอะเลยอะ ไม่ไหวนะคะ โหล150 บาทเอ๊ะยี่ห้อเนี้ยโอเคเลยเนี่ย แล้วคมดีด้วยนะโอเคมาดูกัน อ่ะมา คือ manual มือจิ้มมาจากที่รัก สีผสมง่ายๆอ่ะไหนปลาอยู่ไหนสีดำไปไหน black เมื่อกี้ไปไหน สีตาไม่ black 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 อ่ะสีตานะคะ แนะนำง่ายๆคือตลับสักคิ้วลายเส้นนี่แหละกับสีน้ำ black ทำไมไม่ใช้ black อย่างเดียว เวลาเราจิ้มมาอย่างนี้ปุ๊บมันจะหยุดสายตาเพราะว่าน้ำมันไอ้นี่เกินไปเดี๋ยว อาจารย์กำลังทำมาเป็นหลอดหน้าเนี่ยคือทำให้มันข้นขึ้น ข้นขึ้นนะคะ ให้ไม่ให้มันน้ำขนาดนี้นะคะ เพราะว่าฝรั่งอ่ะชอบทำน้ำเพราะบ้านเขาหนาว บ้านเขาเมืองหนาวบ้านเราเมืองร้อนมาอยู่ก็ละลายอ่ะทีนี้เขาจะสักตาเลยคะนี่ปากสักเสร็จแล้วนะคะ อ่ะ มาดูฝั่งนี้พอไปดูลูกค้ากลับมาอะ ทำ inner ใช่ไหมคะติดง่ายมาก ง่ายแบบเวอร์วัง แต่จะที่รักดัน
อันนี้เป็นสามกลมใช่ไหมคะ
สามก้ม อย่าหนึ่งเลยหนึ่งไม่นั่นหรอก ต้องการ inner ฟุ้งๆนะจ๊ะเบาๆสะกิดเบาๆมือต้องเบานะจ๊ะตับมือไม่เบาตาปิ้นเลยเด้อจะบอกให้ มือต้องเบา
แตะหนังตาเด้งขึ้นมานิดนึงนะคะ
แตะหนังตาอย่าเปิดตานะจ๊ะ แตะหนังตาด้วย
กดแบบเมื่อกี้ใช่ไหม
กดแบบเมื่อกี้นะ
ขอบของขนตาเลยใช่ไหมคะ
inner ก็คือในขนตา สักแล้วดูแบบตาแอ๊บแบ๊วสักดูแล้วแบบมีขนตาหนาๆยิ่งเขาตาเขาเบาๆอย่างนี้นะ ยิ่งขนตาเขาเบาๆบางๆอย่างนี้นะ บุญสัมพันธ์กันนะถึงได้มาเป็นหุ่นให้อาจารย์เนี่ยคนนี้ บุญไม่สัมพันธ์ไม่ทำหรอกทั้งตาทั้งปากมืออาจารย์นั่นเลยเนี่ย คิ้วตาปากติดละง่ายไหมแมวแมว
โอ้แป๊บเดียวเองอ่ะ
ติดไว้มาก
ติดไหมอ่ะ
ติดแล้วอ่ะ
ติดแบบ
รูปปากรอเลยอ่ะเวลาใครมาสักอย่างนี้นะแล้วไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิด
ใช่ติด อืม
สักตาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยติดแล้วอาจารย์เซ็ตเปียกให้ดูด้วยซ้ำเมื่อกี้เห็นไหม จิ้มเดี๋ยวทีรักสีต้องดีนะสีไม่ดีก็สักไม่ติดนะเกาให้เจ็บเฉยๆนะ
สีขอให้เป็นนาโนนะคะ
สีสำคัญมาก ถ้าสีไม่นาโนสักแล้วแก่
คู่นั้นเท่าไหร่คะอาจารย์มีโปรโมชั่น
คู่ไหน
สองคู่
คู่สี
2,000
จากปกติ 2,450
2,450เหลือ 2,000
เหลือ 2,000
คู่ไหนคู่
เนี่ยนะสีเมื่อกี้เนี่ย
จะเอาเป็นคู่คิ้วหรือคู่ตาก็ได้
หมดสิ้นเดือนนี้นะคะหมดสิ้นเดือนนี้นะคะ
อุ้ยอย่าเพิ่งหมด
หมดจริงๆสิ้นเดือนนี้
<laughs> ลดไป 450
จัดโปรที่นี่ไม่ได้จัดโปรตลอดชาติอาจารย์บอกอาจารย์จัดก็คือจัดไม่จัดก็คือไม่จัด
นักเรียน
ถ้าอะไรที่อยากลองก็จัดราคาทุนนี่ไปเพิ่ม pigment ตัวใหม่ที่ว่าคิ้วติดยากปากติดยาก เพิ่ม pigment เอาถามจริงเอาไม่ได้พูดหรอกพูดออกสื่อไม่ได้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะอาจารย์เสียค่า pigment เพิ่มเท่าไหร่
โอ้โห หลายค่ะ
170,000 หารกันกับเพื่อน2 คน
เกือบ 200,000
คนละ170,000 กว่าแค่ค่า pigment ที่แบบเพิ่มขึ้นมาในขวดแล้วดึงน้ำมันออกนะ
เพิ่ม4 เม็ดเพิ่มเม็ดสีแล้วก็ดึงน้ำมันออก
ใช่ แต่ก็ยังขายราคาเดิมอยู่เพิ่มเม็ดสีนะโอ้ยกว่าจะคุยกันได้ พอหลอดหนึ่งเราต้องสั่งไป20,000 ขวดนะคุณ
ขั้นต่ำใช่ไหมคะ
20,000 ขวดใช่ขั้นต่ำ
ไหนจะค่าพวกขวดอีกที่มาแบ่งอีก
ค่าขวดค่ามาแบ่งอีกถึงบอกว่าใครไม่ซื้อ tester ปากกับตาก็ไม่ต้องซื้อค่ะเราจะเสียใจ เพราะว่าที่นี่ไม่ได้มาจัดโปรโมชั่นเหมือนที่อื่นแบบจัดแล้วหมดวันนี้นะคะเราทั้งปีเลยคำนี้ ที่นี่ไม่หมดก็คือหมดเพราะอาจารย์เอามาแค่1,000ค่ะทั้งปากก็1,000
จุ่มอันนี้ไว้หน่อย
ขวด คิ้วตาก็1,000 ขวดแค่นั้น
แล้วจะลอกไหมคะไอตัวตา
ลอกค่ะลอกแต่มันเป็นสะเก็ดเล็กๆ
ไอเนอร์ อ๋อ
ไลฟ์สด นี่ค่ะย้ำไปอีกรอบสะกิดอย่างเงี้ย
พอเห็นเราเฝ้าโทรมา
รีบโทรมาจอง
อันโทร
ติดง่ายมากเลยนะ
คือที่นี่ถ้าใครจับนิสัยอาจารย์อาจารย์ถ้าคือโปรคือโปร ไม่ใช่มารอเดี๋ยวเมื่อไหร่ก็ขายอีกนั่นแหละไม่มีทางหมดแล้วก็หมด อาจารย์เคยโปรเครื่อง7 8,500หรือ7,500สุดท้ายก็กลับมาซื้อบอกไม่มีค่ะได้8,500อู้เสียดาย
แบบนี้จะง่ายกว่าใช้เข็มไหมคะ
ง่ายกว่า
เอาที่สบายใจ
ใช้เครื่องตัวนั้นก็ได้ตัวนั้นก็นิ่งเหมือนกันแต่ถ้าใครไม่มีเครื่องแบบนี้ก็ใช้ตัวนี้ได้
นี่เหมือนกัน จริงๆเขาจะไม่สอนนะเรื่องพวกนี้เนี่ย ไม่มีใครเข้ามาสอนหรอก ไปแอบทำ อาจารย์สอนหมดแหละ
ประสบการณ์ล้วน
มีปัญญาเรียนแบบได้ก็เรียนไปถ้าความรู้อันเท่าหางอึ่งของอาจารย์สร้างคนทำงานได้ก็ดีใจ คนมีความคิดสร้างสรรค์อยากทำงานบางทีก็ ทุนมันเยอะอะไรอย่างนี้เอาลืมตา นั่นเสร็จแล้วเห็นบ่ เนี่ยให้ดูง่ายๆนะคะ
ๆติดแล้ว
เสร็จแล้วบ่เจ็บบ่ปวดบ่ทรมาน เอาดูสิข้างอินกับไม่อินเห็นไหมสวยไหม
แบ๊วมากอะ
แบวไหมต่างกันไหม
ต่างกันเลย
แบ๊วค่ะ
กับอินกับไม่อินเห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยได้แล้วเอาสีลับตาทีนี้ยัดสีนะทีนี้เขาเรียกยัดสี
แบ๊วมาก
เพิ่มตรงกลางแล้ว
พอเราได้แล้วปุ๊บเรายัดสีลงไปจ้ะที่รัก ยัดสีเข้าไปเนี่ยโหติดดีกว่าเดิมอีก
แนวขนตา
จ้าอินไงคะอินไงคะคุณบอกอินไงคะ คุณไม่ได้อายถ้าอายก็มีหางสะแงกออกไป
ของคนเฮ็ดได้บ่ยาย
ย้ำสมองตัวเอง
เฮ็ดได้เบิดละยาย
อินคือในขนตาจ้าที่รัก
ข่อยบ่ ตามันสิปิดแล้ว
ตาโต
หนังตามันจะปิดแล้วมันทำได้
ฮะ ไปตัดหนังตาทิ้งกัน
เฮ็ดได้แต่ว่าเขาสิมองบ่เห็นนั่นล่ะ
ก็นั่นแหละ
คือทำไปแล้วไม่เกิดประโยชน์อ่ะ
จะไปตัดหนังตาก่อนเฮ็ดตาสองชั้นกัน
เกิดเร็วไปหน่อย
ทำแล้วไม่เกิดประโยชน์อ่ะ
เจอกันเมื่อสายเกิน
ไม่สายหรอก
ตัดหนังตาได้พี่
หนังตาตัดได้ไม่มีปัญหาเลย
ตัดหนัง ดึง
เดี๋ยวอาจารย์แก่อีกสักหน่อยจะไปตัดหนังตาเหมือนกันไม่พ้นศัลยกรรมหรอกค่ะผู้หญิงต้องทำกันหมดเลยตอนนี้ก็สักคิ้วตาปากก็สวยอยู่ สวยในแบบของเราเราไม่ได้บอกว่าสวยที่สุด
เนี่ยเขาจะบีบใต้คิ้ว
อาจารย์นกแก้วไม่เคยบอกว่า
เขาจะบีบใต้คิ้ว
ตัวเองสวยที่สุด
อ่า
ไม่ได้บอกว่าตัวเองสวยที่สุดแล้วก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งที่สุดไม่ได้สวยที่สุดแต่มันสวยในรูปแบบเราเราจงพอใจในสิ่งที่เราเป็นหนูไหม เหมือนฝรั่งเวลาเขาทำอะไรได้เขาจะบอกว่าโอ้แบบเขาเก่งอะ the winner เขาจะบอกว่าเขาเก่งมากฝรั่งเขาจะให้เขากำลังใจตัวเองนะเขาจะเป็นพลังบวก คนไทยนี่มันอิจฉากันใครเก่งกว่าไม่ได้ชิอย่างนี้เลย ทุยบทสิวะ กูเห็นแต่ที่กันนั่นแหละคนไทยเป็นอย่างสั้น
ไปสร้างบ่ง
บ่เงิดประมาณนั้นนะ คือคนไทยพวกเราจะไม่ค่อยสนับสนุนไม่ได้บอกทุกคนนะ
พูดได้ดีกว่า
กลัวได้ดีกว่ากันไม่รู้เป็นอะไรกัน
อืม
เมื่อเช้าอาจารย์จะไปคอมเมนต์คนที่เขาทำคิ้วแก้เลยอาจารย์อยากดูจริงๆเขาแก้คิ้วเขาบอกว่าหลังลอกจะสวยอะไรเงี้ยแต่เขามันเป็นแผลใหญ่มากอาจารย์ก็อยากรู้ว่าสวยจริงหรือเปล่าถ้าทำได้เราก็ต้องยอมรับนะยอมรับเขานะเราคอมเมนต์แบบมีมารยาทพี่ขอดูหน่อยนะคะหลังลอกอะไรอย่างเงี้ย อยากรู้ว่าถ้ามันลอกแล้วมันสวยเราก็จะได้เอาวิชานี้มาสอนนักเรียนบ้างใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
หรือเขาใช้น้ำยาอะไรคือเราคอมเมนต์แบบจริงใจไม่ใช่ไปกัดไปจิกเขาไม่ใช่นะ
อืมอืม
คือจริงใจอยากรู้อ่ะ
ไหน
คือความสามารถมันต้องแบบว่าไม่มีที่สิ้นสุดจิ คือแบบว่าเราต้องไขว่คว้าแล้วก็พยายามศึกษาเสร็จติดแล้วปุ๊บหมักไว้เลยจ้ะเดี๋ยวค่อยมาเช็ดไม่ต้องเช็ดเพราะเราเช็ดดูแล้วว่าติดหมักจ้ามาทางนี้ เสร็จข้างละ10 นาทีเมื่อบานเงินหมื่นหาตรงไหนมาใจมา จานซักตาหมื่นหาหนึ่งเด้ หมื่นหาเลยเด้ไหนมาใจมาไหม
โอ้ liner
สวย
inner
ถ้าซักว่าเป็นกับชีวิตเปลี่ยนขึ้นกันละจ้า
นะ
สักไม่เป็นก็ชีวิตเปลี่ยนจ้ายาวซัดฟาดไปนู่นเลย คือใบมีดมีผลมือเราก็มีผลยาชาก็มีผลค่ะ ถ้ายาชาไม่ดีแต่สำคัญที่สีนะจ๊ะสีสักตาในสำคัญที่สีนะจ๊ะ ถ้าสีดีก็โอ้แม่เจ้าติดชนะวิฉลุย
เปียกหมด
ฝีดีเครื่องมือดีมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แล้วก็ไม่ยากอย่างที่คิดจ้ะ
มันไม่น่ากลัวเหมือนเราใช้ผิดเราใช้เครื่องเลยอะ
ที่แรกเราจินตนาการว่ามันต้องปักจุดจุดจุดอะไรแบบกลัวเข็ม
โห เออใช่กลัวว่ามันจะทะลุถึงตาอะไรเงี้ย
คือต้องเรียนไงคะต้องเรียนไงจ๊ะที่รัก
แต่เราคิดว่ามันก็อันตราย
สนใจเข็มอีกแล้วค่ะอาจารย์ <laughs> คือไลฟ์อะไรสนใจอันนั้นนะ
แต่พอมาเจอตัวเนี้ยอยากได้มั่นใจ
<laughs> ลูกค้า
ตามนั้นเลยจ้า
ว่า
ถ้าเรามือไม่นิ่งใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ
หนึ่งมือไม่ได้แค่ตัวนี้ได้สองบอกก่อนว่าถ้าสีไม่ดีก็ไม่ติด เกาไปก็ไม่ติด
สีต้องดีนะจ๊ะ
ไม่ได้พูดเล่นนะ ถ้าสีพวกแบบว่าแบบเกาไปไม่ติดลอกออกมาก็ไม่ติด
สีพวกที่มีแต่น้ำมันเยอะๆอย่างเงี้ย
น้ำมันเยอะๆอะสักอย่างเงี้ยเข้าตาลูกค้าหมดเลย
หรือถ้าเป็นเคมีก็ด่างค่ะ
สักอย่างเงี้ยเหมือนติดพอลอกมันแล้วก็ด่างเสียเวลาเจ็บตัวเปล่า
นี่คือสีตาโดยเฉพาะใช่ไหม
ใช่ค่ะโดยเฉพาะเลยแบ็คเลย
ใช้โดยเฉพาะนาโนแน่นๆค่ะตัวเนี้ย
นาโนนาโนนาโน
มีขวดเล็กไหม
ไม่
ตัวนี้ไม่ได้ทำขวดเล็ก
ขายขวดเล็กไม่ทำ tester ค่ะ ทำใหญ่ไปเลยขายดีอยู่แล้ว
สีตามันขายดีตลอดอยู่แล้ว
สีตามันขายได้ตลอด
ถึงว่าช่างเนาะถ้าเขาติดตามเงี้ยคือสั่ง อะไรที่มันจะทำงานง่ายใช่ไหม
คือเอางี้
ง่าย
อาจารย์น่ะ
แบบว่า อาจารย์ให้ความรู้หมดไงคือแบบอย่างนี้อย่างนี้
เสียเงินมาก อาจารย์ให้หมดเลยเพราะว่าเคยพลาดมาแล้วไงคะมันหายากเนี่ยอ่ะลองขึ้นไปครั้งแรกเปิดแถวเห็นไหมติดละ
ติดแล้ว
สักเปียกด้วยซ้ำเช็ดเปียกให้ดูเลยนะเมื่อกี้เห็นไหมคะ เนี่ยเสร็จรอบสองค่ะ จึง อันนี้ต้องยอมแล้วว่าสีดี ถ้าสีไม่ดีต่อให้ใช้เครื่องมืออะไรก็ไม่ติด อันนี้ต้องยกให้สีเลยค่ะ สีติดดี ถ้าสีติดไม่ดีเหรอเอาลองดูไหมล่ะใครอยากจะลองเอาตาสีติดไม่ดีไหมอาจารย์จะลองให้ เอาเครื่องตัวนี้แหละแต่เอาสีติดไม่ดีลองดูไหม สีแบบว่ามันติดไปติดไม่ดียี่ห้ออื่นมีนะจะให้ลอง คือสีก็มีผลค่ะในการเกาเกาเกาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ติดมันก็ไม่ติดเลยนะ
เข็มนี่เป็นตัวเดียวกันกับตัว
โอ้ยเข็มสักคิวนี่ละ
มาตรฐาน
อันนี้คือ
ตัวไหน
เข็มสักคิวโลละ150
เอา
หืม
นี่ละ
เข็มสักคิ้ว
เข็มสักคิ้วเราเนี่ยเหรอคะ
ที่ใช้กับเครื่องมาตรฐานใช่ไหม
อันนี้ไม่ต้องเป็นเข็มอันนี้โดยเฉพาะ
เออใช่
เออ อันนี้
อย่าเปิดตาลูกค้านะคะแค่แบบว่า ปิ้นขึ้นมาอย่าเปิดให้เห็นลูกตาเด้อ
มันคนละเข็มกับสักคิ้วใช่ไหมอาจารย์
แล้วอย่างหนึ่งถ้าสักสีเคมีถ้าน้ำยาเคมีเข้าตาตาเคืองนะ
อันเข็มสักคิ้วนี่แหละ แต่มันเป็นของเครื่องรุ่นมาตรฐาน
ตาไม่ดีแล้วบางทีมันเละๆเป็นสีเทา
อ๋อเข็มสักคิ้วเราใช้แบบนี้ได้
ฮะได้เอาไหม ทำได้หมดแหละ
ใครอยากทำน้องโอ๊ตเหรอ
แต่ใช้ตรงผม
ทำไม
เห็นไหมมัน easy มากมันง่ายๆเลย
ตามแก้วตาม
อยากได้ใช่ไหม
อยากได้
ง่ายเลย
ขายอะไรขายได้หมดมีคนบอกว่าอาจารย์นกแก้วขายอะไรก็ขายได้หมด ถามว่าก่อนที่จะขายได้หมดคุณต้องเก่งจริงไม่ได้ว่าตัวเองเก่งนะมันต้องผ่านมาแบบมรสุมชีวิตมาเยอะ
พี่สาว
ลองผิดลองถูกมาเยอะพวกคุณน่ะมาเจอแบบนี้ถือว่าดีโห
แก้วอยู่ญี่ปุ่นนะ ทำไม ทำไมอาจารย์สอนคนอ่ะทำไมครูตัวเองครูไม่เบื่อเลยวะเอาก็อาจารย์สวยอ่ะ
ดีมากไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเนาะ
ครูไม่เบื่อครูไม่เบื่อ
ไม่ต้องไปเสียเวลาลองผิดลองถูกมาถูกทางเลย
อาจารย์สวย
บางคนสวยจนเกินไปก็ดูน่าเบื่อนะ
บางคนต้องไปหา ลองสีนู่นลองสีนี่
ที่ศัลยกรรมเยอะๆเนี่ยครูก็ไม่ชอบนะ
พี่สาวอยู่ญี่ปุ่นบอกว่าไม่สวยแต่อาจารย์สวย
กว่าอาจารย์จะมาเจออะไรแต่ละอย่างนะโอ้ยลองมาเยอะค่ะ ลองมาสารพัดสิลอง
บางคนติดศัลยกรรม
ทำศัลยกรรมเยอะเกิน
ใช่ถูก มันใช้เมนนวลจากมือเลย มือคักๆเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวก่อนพักเบรกเดี๋ยววางยาชาปากพี่ด้วยนะ
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวโอ้ยลืมทำอันนี้มันเลยเดี๋ยวไม่ได้ทำปากให้ดูเอ้ยไม่ทำอันนี้ให้ดูเลย
ฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเอาเครื่องเดินให้ดูโอ้ยลืมเครื่อง
ลืม
ลืมปากคัก
หนูไม่พูดเลย
อ่ะเอาเครื่องทำให้ดูด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะเครื่อง เด้อ เครื่องเบอร์3กลมเหมือนกัน นะคะก็เครื่องก็ได้นะจ๊ะเข็ม3กลมอ่ะ
เข็มสามกลม
ทางหนังตาขึ้นมาก็เดินจะที่รักเดินจังสีค่ะ มันกะติดถ้าสีมันดีมันกะติดเห็นป่ะ
ปล่อยเข็มสั้นใช่ไหมคะ
เข็มประมาณมิลนึงถึงมิลครึ่ง
มิลหนึ่ง
มิลหนึ่งถึงมิลครึ่ง
มิลหนึ่งถึงมิลครึ่ง
แต่ถ้าว่าเราอะ
ปล่อยสั้นๆไว้ก่อน
มือไม่นิ่ง แต่ก็มันก็ได้หมดแหละเนี่ย
มือนิ่งนะ
ถ้ามือนิ่งปล่อยแค่ไหนก็ได้แต่ถ้ามือไม่นิ่งปล่อยสั้นไว้ก่อน
สั้นๆไว้ก่อนเดี๋ยวมันจิ้มลูกตาลูกค้า
อืมเพราะมันใกล้ดวงตา
นี่เห็นบ่เนี่ย ไม่อยากเลย
อุ้ยสวย
แย่มันเข้าไป
เพิ่มความแน่นอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ
ดูดิ
เนี่ยค่ะ
ถ้าเข็ม
ถ้าว่าเราเพราะว่าใบมีดจำไว้นะคะเข็มจะละเอียดกว่าใบมีดความละเอียดของงานนะ
มันจะแน่นกว่าด้วย
แต่ความง่ายคือเข็มมันง่ายกว่า แต่ถ้าละเอียดยังไงก็ไม่สู้ใบมีดใบมีดละเอียดเอ้ยเข็มละเอียดกว่าอย่างเงี้ยละเอียดกว่า แน่นเข้าไปอีกอัดมันเข้าไปอีกค่ะ ทำงานสองอย่างรวมกันโอ้นี่ค่ะ จบ ข้ามคนนี้เกิดใหม่เลยล่ะครับ ไปเมื่อบานเจ้าเห็นเลย
ตื่นมาสวยเลย
บ่าย 2เนาะ
สวยเลย
นี่ของสิบ่ายโมง
ก็สิเพนงานบ่าย2เนาะหุ่น เบิ้งสิเซ็ตเปียกให้เบิ้งงามปานใดพุ่นอะ
งามงาม
งามงามงอน
พูดอะพูดอะ
งามอีหลี
พุ่นอะ
เพียอยู่เพียอาจารย์
งามอีหลีอีหลอกระเดือกระดอกระดักกระดอกระเดือเบิ้งปากกะอายะไอ้พุ่นสีชมพูพุ่นอะ
เพียอยู่เพียคุณนะ อาญาอยู่
งานไม่ต้องถ่าใครแล้วค่ะบัดนี้
ชอบคำพูดอาจารย์
กลับไปเฮ็ดงานเขาสิว่าป้าจะเฮ็ดหยังมาจะได้กำหยังมายาย คืองามคักแท้ เอาน้ำดื่มเด้อค่ะเสร็จนะบ่แม่นไปเอาน้ำมัน อยู่ในห้องน้ำมาใส่เช็ดหน้าลูกค้าได้
น้ำดื่มนะคะสะอาดอย่างนี้เลยนะ
น้ำดื่มสะอาดนะคะใส่แก้วสะอาด
เรียกเขาเอาสีอะไรสักปาก
อืม
ขวดไหนคะ
อันนี้แหละ
เบิ้งสิเช็ดเปียกให้เบิ้ง เพีย เปียกปักคักเลย เพียเบิ้ง งามกว่านี้ก็จักสิจังได้ ความรู้กว่าจะได้มานะคะอาจารย์เสียทั้งเวลาเสียทั้งเงิน กว่าจะหาได้มาแต่คนที่มาเรียนรู้เนี่ยง่ายง่าย แต่ก็ดีใจที่ได้ถ่ายทอดนะ เพราะอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าอาจารย์จะอยู่ได้ถึงวันไหน ป่วยประจำทุกวันนี้ จะตายเมื่อไหร่ ก็เลย พยายามสร้างความดีไว้เนาะ ยิ่งน้อยเทคนิคมันเปิดไปหลับตานิดนึง พอเอาไปใช้โอ้นี่ยายนกแก้วเราสอนไว้ตัวตอนเราท่านจะตายเนี่ย เราสอนไว้อู้ดีดีได้สวยเบิ่งคลิปแล้วแม่ไปว่าเด้ ก็ตายไปแล้วก็จะมีประโยชน์อยู่เนาะนึกว่าบ่มีประโยชน์ ก็ว่าไป อาจารย์ตายก็มีคนให้น้ำลายอยู่เด้ล่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาเยอะมาก
ศิษย์ลูกหาสิบ่ว่าให้น้ำจักคนอยู่ติ อัดเข้าไปอีกจากที่รัก เบาๆนะจ๊ะ ถ้าสีบ่แน่นเท่ากับอัดลงไป นักสีลงไปจ้ะเซตบัดทีนี้
เนี่ยพอใส่เครื่อง
แป๊บเดียวเองอ่ะ ติด
เอาเฮือนตา
พอมีลูกค้ามาพี่แขกจะไม่
ง่ายไหม
ง่ายเนาะ
มั่นใจเลย
ดูง่ายขึ้นไหมคะทุกคน
เอาลืมตาจ้ะที่รักเอาเบิ้งบัดทีนี้
ดูไม่น่ากลัวเหมือนที่เราคิด
คิดไว้
คิด
ไว้ใช
เห็นบ่เนี่ย
่
<laughs> จินตนาการ
เห็นบ่เนี่ย มาเบิ่ง
สวย
สวยอ่ะ
inner
เวอร์
ดำปีๆอยู่
แบ๊วมาก
ตาแบ๊วไหม
แบ๊วค่ะ
นี่ไล่สดให้เบิ้งเลยเนี่ย
ตาพี่เขาหวานมาก
ไม่จกตาที่นี่ทำอะไรไม่จกตาอาจารย์ทำจริงๆ
คุ้มไหมคะที่อยู่เกือบไปทำงานแล้วเมื่อกี้นี้เกือบไม่ได้ตา
เนี่ย
ใช
ดู
่
ปากเบ้าได้เบ้าแม่
อิจฉาเลยอะ พูดได้ค่ะ
พูดได้เหรอ
พูดได้ค่ะพูดได้
ลืมตัวพูดได้เหรอเอากระจกมาให้เราแม่
ได้แล้ว
กระจกให้หนู
กระจกไป
เอากระจกมาให้อาจารย์เด้
ถอดแป๊บนึงเด้อ ถอดแป๊บนึงเด้อ
ได้อยู่หนู เอาเบิ้ง ตื่นมามีคิ้วตาปากถามว่าปากตุยนิดๆแต่ตุย
สวย สวยเดี๋ยวก็ยุบค่ะ
ตุยนิดๆแต่ตุยอยู่แล้วนะคะเป็นไงคะ
เดี๋ยวก็ยุบ
ตุยกว่าเดิมเขานิดเดียวเอง
นะเนี่ยค่ะเหลือขึ้นมา
ปากอวบอิ่มค่ะ
จ้านี่เห็นไหม
สวย
เป๊ะเวอร์เห็นป่ะเนี่ย
หวาน
สีคู่ไหนคะอาจารย์อีกทีนึง
ตาหวาน
จ๋า
สี
สีตัวนี้2,450 950กับ2กับ1,500แต่ขายตัวนี้2,000 คือโปรให้
ลดไป 450
ว่าไป450ถูกมากคือขายให้เป็นทุนเลยค่ะเอาก็เอาหมดโปรสิ้นเดือนนี้นะคะเนี่ยสักได้อย่างนี้เลยเนี่ยส่วนเครื่องไม้เครื่องมือก็ไปเลือกใช้เอานะคะมือต้องนิ่งถ้าใช้ตัวนี้มือต้องนิ่งบอกเลยมือต้องนิ่งใช้3กลม3กลม1กลม5กลมใช้ได้หมดแต่อาจารย์แนะนำเป็น3กลม5กลมใหญ่ๆไป1กลมก็จะกลายเป็นแบบอยู่
ค่ะ
งัดไม่อยู่แล้วมันจะกลายเป็นกรีดตาลูกค้า
ตาคิ้วปากเท่าไหร่
ถ้า 3 ตัวกำลังคอมความกลมกำลังสวย
หมายถึงอะไรคะหมายถึงสักราคาสักหรือสีคะ
ฮะ
ตาคิ้วปากเท่าไหร่
หมายถึงอะไรอาจารย์สักใช่ไหมอาจารย์สักคิ้ว 15,000 สักตา 15,000 สักปาก 15,000 รวมเป็น 45,000 ถ้าเหมาทั้งอย่างทุกอย่างเนี่ยเขาเรียก baby cost
ค่ะ
baby cost คือสักคิ้วสักตาสักปาก ตื่นมาสวยเลยเป็นผู้เป็นคนเลย จัดรายการแค่40,000อาจารย์ไม่เคยจัดรายการคือราคานี้อยู่แล้ว กี่ปีกี่ปีก็ราคานี้ ไม่มีจัดรายการลด50%อาจารย์ไม่เคยทำเพราะลูกค้าอาจารย์เยอะอยู่แล้วไม่จัดรายการค่ะ คิ้วตาปาก40,000ลดไป
เติมฟรี
5,000เติมฟรีหนึ่งครั้งนะคะ ส่วนครูเปาครูเปาคิ้วตาปาก15,000สักกับครูเปาสิ
โอ้ 15,000ลดไปเยอะเลยนะ
เยอะไปเยอะเลย21,000กว่ากับ 22,000ของครูเปาคิ้วตาปากคือจัดรายการ15,000 เติมฟรีหนึ่งครั้ง
ค่ะ 20,000กว่า สามอย่าง
ถ้ากับพนักงาน ช่างที่ร้านพินสีนาโนนะ อย่างน้องเมย์3,900คูณ3คิ้วตาปากก็หมื่นกว่าบาท ถ้าประมาณเกือบ12,000คิดแค่10,000เดียว10,000เดียวคือสักคิ้วตาปากเติมฟรีได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นราคาพนักงานคิ้วตาปากนะคะ
ค่ะ
ราคาพนักงานนาโน3,900ต่ออย่าง ราคาครูเปา7,900ราคาจานกแก้ว15,000แต่ทำคิ้วตาปากเป็นเซ็ตก็จะลดให้นะคะ ทักมาได้แล้วก็มีครูปูเป้ครูปกเป้าที่สาขาอุดรอีกนะคะ
ค่ะ
ไปได้ทั้งสองสาขาสวยแน่นอน1,000,000%ค่ะตามนี้เลยนะคะโอเคค่ะอ้าวเดี๋ยวปากเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เช็ดปากให้ดูเดี๋ยวหาว่าหมักสีโอ๊ย ไม่ได้นะ ที่นี่ไม่มีจกตาเดี๋ยวหาว่าสร้างภาพนี่ปากเปียกด้วยนี่เปียกเปียก เอาอีกเปียกหนึ่งน้ำอยู่ติ่งๆเลยเนี่ยเอา นี่น้ำอยู่ติ่งๆบีบให้ดูเลยอะนี่ เป็นน้ำๆเลยนะคะเช็ดจ้ะที่รักเช็ดจ้ะนี่ เช็ดเลยจ้ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะนี่เห็นบ่เป๊ะเลยค่ะ ตื่นมาสวยอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่มิ้นมานะเดี๋ยวอาจารย์จะมาไลฟ์สดว่า ปากลอกเป็นยังไง ตาลอกแล้วเป็นยังไง
สวยไหมคะทุกคน
ตื่นมาสวยเลย
สวยแล้วกดแชร์นะคะสวยแล้วกดแชร์นะ
ค่ะ ดีใจไหม เนาะสวยมากๆเลยดีใจจะร้อง ไม่ต้องร้องไป เสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
สนใจซื้อเข็มซื้อสี inbox มานะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ